50,000ร้อยครับขึ้นง่ายงบเดี๋ยวพอของขอครับแต่ก่อนงบปูมันราคาคนละราคาสวัสดีครับสวนฟาร์มความสุขครับความสุขง่ายๆตีคนกันยังได้มันมีปลาไปพองัวตีอำเภอแม่จันจังหวัดเจียงไฮ้เนาะวันนี้วันตี3 ธันวาตี 5ไปถึงก็สัก7 โมง7 โมงป่ายน้อยเนาะ ทอจาก GPS แต่หัวจะไปถึงกี่โมงเนาะพื้นที่จริง เอาไปลงกาดพะเยา นัดวันตี8 ธันวา 2568บ่ฮู้ว่า ไปอย่าเป็นกันกอถ้าไปแล้วก็อยากให้เต็มรถเต็มลำมาเนาะ ถ้าใครมีก็โทรมาครับ 0917162906พะเยาเจียงไฮ้ลำพูนลำปาง แปะ ประมาณนี้ครับใกล้ๆขอบๆเนาะติดๆใกล้ๆพะเยาเนาะ กาดเฮาอยู่พะเยาเปิดทุกวันจันทร์ครับตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยา ใครมีงัวใกล้เคียงก็เอิ้นกันมาได้ครับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องปอก้าแม่ก้าที่มี งัวลอยใดเก็บไว้ก็เอิ้นกันมาได้ครับถ้างัวสเปคเต็มรถเต็มลำก็เก็บกันมาได้ครับ เอิ้นกันมา มีรอยใดเนาะที่ ไว้ตามบ้านที่ไปกาดก็ เอิ้นกันมาครับมีรอยใดเก็บหอมไว้ เต็มเที่ยวก็ไปเอาครับ แต่วันนี้เราไปแม่จันเจียงไฮ้เนาะ ครั้งนี้ตี 5 1 นาทีละเดี๋ยวเราจะไปละ บ่ฮู้ว่าจะถึงกี่โมงเนาะเดี๋ยวไป หน้าขอกหน้าแรงไปเลยว่าจะเป็นกันก็เป็น มีงัวอยู่5 ตัว เพิ่นว่า สองกูไม่ลูกกับปูใหญ่เนาะบ่ฮู้ว่าจะเป็นกัน ตีราคาตัวใดเนาะเดี๋ยวเราไปพอลักษณะงัวตี อันนี้เป็นทรงรูปมาแล้วราคามาแล้ว แต่มันเหมือนจะใกล้เคียงเราก็ไปพอตัวแต่ดีกว่าครับ พองัว ในรูปมันบ่ใคร เป็นราคากันแต่ได้ครับเพราะ บางเตือทายมาก็ว่าใหญ่ทายมาก็ว่าน้อยไปพอตัวแต่น้อยว่าใหญ่บ่ฮู้เนี่ย ดังนั้นเดี๋ยวไปพอตัวแต่กันดีกว่าก็ตกลงซื้อขายแล้วก็ลักกลับถ้าเป็นกันเนาะถ้าเป็นกันก็หาตามนั่นว่ามีคนจะขายจะหยังก็ว่ากันกำ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนเราเดินทางกันดีกว่า มาถึงแล้วครับแม่จัน หนาว ปัดโต พอกี่องศานี่ แม่จัน8 โมง 8 โมง ออกมาตี 5ปลายเลย แวะปั๊ม 2-3 ตีครับเพราะว่ามันหมอกแกเนาะ กี่องศาฮะ แม่จัน20 องศา20 องศาเนาะ อันนี้มารอเจ้าเปิ่นครับ รอเจ้าเปิ่นมาฮับเนาะ จอดอยู่หน้า อะไรก็ จอดอยู่หน้า เปิ่นผสมปูนนี่ครับ หมอกขนาดนั้นมาจ้าครับ60 70ประมาณนี้ครับ มาเกินนี่ครับ บรรยากาศบ้านเปิ่นเหมาะดีครับ ภูเขาเนี่ยนี่เป็นโรงผสมปูน เขาก็มาจอด เล่นนี่ รอเจ้าเปิ่นครับ
อันนี้ลูกมัน
ครับ
ได้ลูกก็นะก่อมันนี่นะ
ครับโอ้แกแล้ว
มันน่าจะ 2 ปี
เชื้อสองครับ
น่าจะ2 ปี
เชื้อสอง
<coughs> มันไอเอามารุ่นนี้หมดอ่ะที่ซื้อมาก่อนอ่ะตัว8 9,000 9,000ปลายอ่ะ ตัวนั้นออกเมืองนักไปหน่อยอ่ะกูแม่นั่นน่ะ นี่ลูกมัน
แต่เนาะ
ตัวของตัวสักตัวศูนย์หมดอ่ะ
กุ่นเนาะ
ปูนหมดอ่ะ
กุ่นเนาะน้องเนาะ
นั่นไอ้มัดฮีมัดมาแน่มันกินนมอยู่ตัวปุ๊แน่กำลังเป็นนี่ปีแล้วนะ
เออ
อันนี้ของแม่นี่นมแบบแค่นี้ละ
ไอ้ปู ห้าวนมอยู่เนาะ
ปูนั่นแห้วนมอยู่อ่ะถ้าคนใหญ่ใหญ่มันจะใหญ่ยังปลอมเนี่ยนะ
ครับ งอเจ็บแข้งเจ็บขาแบบนี้เนาะเป็นเนาะ
มันมียังสักอย่างไอ้ไทยยาได้เรียนไปแล้วเนี่ยรอบที่สองนะ
ครับ
เอายาโคตรหลังนะ มันลูกมันกินนมแล้วไปอ่ะมันหอแม่
ครับ
มันตั้งนมพ่อแม่นั่นนะเฮ้ยลูกกินนมอยู่นมตึงอยู่อ่ะไม่พูดนะ นี่ตัวชอบอันนี้ตัวมะขางแม่น่ะ
กุ่นดีกว่า กุ่น กุ่นดีเนาะ จะได้แม่มัน ว่าซื้อมาเนี่ยเนาะ
อันนี้ไอ้ซื้อมารุ่นเดียวกันหมดนะเนี่ยรุ่นนี้หมดอ่ะนี่3 ตัวนะ1 2 3นี่นะไอ้ซื้อมา 4ขายตัว
อ๋อแม่ งัวตัวนี้เนาะ
ครับตัวนั้นซื้อ14,000ใหญ่เดี๋ยวนั้นสักหน่อยละแล้วขาย 11,000ขาดทุนไป3,000มันตึ้มได้กำไร
ครับ <laughs> สองกู้แม่ลูกเนาะตอนนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวสองกูไม่ลูกเนี่ย แม่กู้นั่นอันนี้กู้นี่
ครับ
ไอ้ก็ฮัดมัดมันนะ
ไปไหนก็จะไปไหนก็พง
ว่าพวกจะไปประชุมนั่นกะ
นั่น
ประชุมหมู่บ้านนั่นกะ
ราชการทำเลย
ราชการงานหลักงานเดินเนี่ยกะปะเดี๋ยวมาถึงประ2 ทุ่ม 3 ทุ่มละ
โน่
เฮ้ยไอ้น้องคอมันก็กลัวเฮ้ยกลัวมันเจ้าไหม
เนาะ <laughs> งัวเนาะ
อ๋อหมู มันต้องกินมันอะ
ครับ แม่ เหมาะอยู่ครับ
หมอก็แม่นั้นหมอกะมันผอมลูกมันกินนมมันเนาะฮะ
ลูกมากินนมน้อยไปเนาะเนี่ยตัวใหญ่เนาะลูกคนตัวใหญ่เลย
ลูกตัวใหญ่อ่ะ
กินห้าวนมกันเนาะ
กินนมอ่ะ
ยอดกันหมดนี่ ปล่อยนี่แหละไปเลยวันนี้เนาะ
เอออันนี้ล็อกที่3นะล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งก็เริ่มหมดล็อกสองก็เริ่มหมดไอ้กับมันไปล็อกสาม
ครับ
แล้วไอ้มันได้อยู่หอพ่อตายละเรื่องของเรื่องไอ้มันจะเลี้ยงเหรอ
อืม อ
พ่อืตายละได้กี่เดือนนั่นนี่4
ม
เดือนละ
ครับอ๋อ
งัวแม่นี่ประมาณบ่ถึง7นะน่าจะ6 เดือนเพราะพ่อ
อ๋อ
ไอ้เลี้ยงมาได้2 เดือนเนาะบ่ถึงเนาะแล้วพ่อไอ้ไต่4กับ5
ครับ
6ฮะ
อืม
นี่6 เดือนนั่นก็ประมาณเดียวกันนั้นออกมาก่อนสักเดือนนะ
อืมครับ
ไอ้มาให้มานะ มันไก่กินกล้วยไอ้ป้อนกล้วยป้อนอย่างห้องนี้ห้อง
<laughs> อืมครับ
กล้วยตรงกล้วยเด็ด
ไอ้ว่าตัวใดก็ครับนี่
ตัวนี้
มดนี่ก็ครับ
ไอ้ห้องแห่ ตัวอู้มา ตัวคุ้มกว่าล่ะ เนี่ยโอ้มากับมาคอกับโอ้กับมาได้
น้องมาเจต่อไก่ครับ50,000
ขอสักหน่อยไป
เอากี่ปัน
ผมสัก2-3 ปันไปไอ้กับตะลุก
50,000
53,000ไป
52,000ขอปันอ๋อ
ผม53,000ไป
ขอการน้ำมันปันอ๋อ
53,000ไปขอสักหน่อย
อ๋อหักเกิงได้ก็500
เอาเป็น
52,500อ๋อ เนาะต้องต่อกำเดียวเนาะ
ไปเอาอู้กันง่ายกับไป
เนาะเนาะ
ไอ้ก็บ่มีเวลาอะไรเรื่องของเรื่องนะเอา
เอาจับมือกันจ่ายตังค์ เอา
เราเอาขึ้นได้วะนี่
ได้กะ ร้อยครับขึ้นง่ายงัวเปิ่นกุ้น ดี ดีงัวเนาะ งัวเปิ่นดี ร้อยละ เรียบร้อยแล้วครับขึ้น5 ตัว จันเดี๋ยวพอแหมเจ้าอีกแกว่ามีแหมเจ้า แต่งัวใสดีครับ เรียบร้อยละเดี๋ยวขอเจ้าหน่อย เดี๋ยวพอแหมขอกับปล่อยยังก็ปอน้อยเนาะ
อ่า
เอางัวปอน้อยหรออ๋อ เป็น ปีไหนได้เป็น2-3 แสนมันก็เรื่องงัว
โอ้หวังหมอนี่ได้จ้ะ
นั่นเนาะ เคยได้แล้วได้ไปยังอ่ะเนาะ
ครับ
ปีในแสนแสนแสนตัวหน้าแล้วก็เนาะ
โอ้สบายมากอ่ะ
เนาะ เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยวก็ตามราคาก็เรื่องเหงาแต่มันจะเป็นหยัง โด แพงเหมือนลึงนี่ อ๋อขอบรรยากาศมาสวนยางวะเนาะ
อืม
สวนยางสวนอย่างนี้
ส่วนยาง
ไม่ยางนาเลย
ยังนะ เราหัวมาไปตรงนั้นไป
<laughs>
เนี่ย
เอาหัวเลย
ไอ้กูมาทำไม
เรียบร้อย นี่ขอบหัวเป็นดู น้าในหุบเขาหรือมั้งเนาะ มีไฟก็บ่
มีโล
ปู
มันไปฮัสปีให้ เล็กงัดยางนั่นกะ งัดขนาดเลี้ยวนี่ไฟลมไฟเลี้ยวนี่งัดออกก็บ้าหมดอ่ะ มันจะมาออกมันเป็นล็อกมันถ้าจะสปริงตัวไหนมันถ้าจะฮักคำมา อันนี้ก็เรื่องเขาเป็นห้องวานี่อยู่
เริ่มฮ้อนแล้ว ปอว่าตอนได้ครับหมดกัน
นั่นน่ะ อะไรฮะ
<laughs> เอาอีปอว่าเลยครับ ตั้งแต่ซื้อตาซื้อการ์ดซื้อกามการ์ดนะครับ ตามราคาการ์ดนะ
แสนนี่
ได้ครับ
มาได้เลย
<laughs>
เอาให้จะได้เถอะเอา
เอาตีมันจับเลยเนาะ แหน่ สามกูไม่ลูกปู้
โอ้
ตัว งอน้อยมีตัวปู้ตัวแม่สองตัวเนาะ
แม่
ตัวนั่นยอนนะ หืม
บ้านอยู่ไหน
พะเยาครับ
เดี๋ยวมึงไหน
ครับ
ไปไอ้ละ
พอว่าราคาผมกำเตะแสนนี่มันห่างกัน
80,000ไป น้องเอาเลย ว่าขายอ่ะ
<laughs> มันมาได้นี่กับ80,000งัวนี่กับ10 ปลายครับงัว10 ปลายกูสามกูนี่งัว10 ปลายครับไปถึงสาวครับกู นี่กับ10 ปลายหลายนี่10สองกูนั่น10 ปลายน้อยโอ้อันนี้โอ้ถามซื้อเนาะแต่ถ้างัวเนี่ยถ้ามันตุ้ยถ้าสมมติตุ้ยเนาะ ตุ้ยอย่างของปีอ่ะ ก็
ของไอ้ทำ
ได้ขึ้นสองเนาะแต่นี่มันบ่ถึงนะครับงัว10 ปลาย10 ปลายหลายเนาะบ่ใจว่า11มันก็บ่ใจเนาะมันก็พิษ10 ปลายหลายแต่มันบ่ถึงหลักสองนี่เนาะ ก็หักตัวไหนเนาะ
80,000นี่ได้กันเนาะ
บ่ได้ครับ 80,000บ่ได้55อ่ะ
โอ้โหลำไปกล้าเนาะ
ครับแล้วเนาะ
หัวไอ้ทำ50ไปแต่ไหนไอ้ทำ
52 กึ่ง ลูกมันใหญ่ครับลูกแกใหญ่กว่าของอีปอนะ แต่กว่างัวปูมันราคาคนละราคาครับ
ไป60,000ไป เอาเลย
5,000ก่อน
ไปเลยเนาะ
น้องไปขาย60,000มันบ่ได้นะอีปอเออ
ไม่ใช่อินดูปอเถอะมันเลี้ยงมาเมินน่ะ
<laughs> แต่ละ60,000ตีจะได้
พอขายเลย พอไว้ละ
ตีจะได้นี่
เพราะมันก็เจ็ดโมอยู่
น้องต่อนะเนาะน้องต่อกำเดียวเนาะ ไปถามก็โอ้กันสองเตี่ย แกก็ได้55น้อง
ไอ้ทำ
ครับน้องเฮือ50 52กึ่งเลย น้อง บ่ได้ต่อกันใหญ่ครับ เอาติดจับเลยซื้อตัวน่ะ เนาะปอ เฮือเต่าเก่าเนาะ มันบอกไข่อ้วนครับ นี่
แม่นอยู่
ของไปถามแกตุ้ยน้อย ใสมันได้ปล่อยเนาะ นี่กูนี่จะเลาะนี่สองกูเนี่ยครับ กูนี่แต่เอากับ3ตัวได้ก่อน <laughs> นั่นครับมันต้องไปด้วยกันเนาะ
โอ้บ่ได้ ต้องไปด้วยกันเขาคิดกันมันง่อมหากัน
พี่น้องเฮ้ยอีปอนี่คือ เก๊กเลยนะครับ เอาอีปอว่ะ <laughs> ซื้อหลายว่ะ ไปมาจดไก่มาแต่ตีสี่แล้วอีปอ
พะเยา
ครับ ตีสี่มาโอ้มาบ่ได้จอดเถอะกัน หมอกแก มาหันเลย ตีห้าจอด <laughs> เดี๋ยว ก็จะถึง8 โมงดอก แต่มันจะถึง3 ชั่วโมงนะเนาะ
หนาวหนาว หนาวพ่อพะเยา
โหหนาวป่ะหนาวหนาว 30,000 40,000 50,000ดอก 55,000ดอก
โอ้มือน้องเมาเลย
55เนี่ยเลยมาได้
เอาได้เหรอ
หัวมันใส่น้อยป่ะ
ไอ้ดูปอดนะทุกนี้เขาหนักลำไปมันได้
น้องก็มาไก่นะ55เบ๊ะเดี๋ยว ว่าหลายตัวจะมาให้ อันนี้น้อยนะกับใหญ่ความน้อย ทางว่าใสนี่ซื้อให้ปอเลยนะนี่ หอม
อ้าว
โอเคครับถ้าจะได้ก็ว่ากันเนาะอีปอเนาะ
เป็นยังวะ
ครับผม เดี๋ยวกลับพะเยาแล้วครับ
โชคดีเนาะเด้อ
สรุปวันนี้ก็ได้งัว5ตัวกับ52กึ่งเนาะหลากไปลงกาดแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วครับไปตัดหญ้าตัดกงให้มันผูกไปหลากเจียงไฮ้แหม 2-3 เจ้าครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน